สวัสดีค่ะ วันนี้คุณชายทองนะคะ คุณชายนอนอาบน้ำจ้ะ มะนาวไปไหน มะนาว มะนาวไปไหน นั่นนั่นนั่น ไปไหนนั่น มาอาบน้ำเร็ว เนี่ย คุณชายทอง นี่ไม่เห็นไหม คุณชายทองนอนอาบน้ำอย่างสบายเลยนี่ เร็ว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  มาพี่ นาว นาวมานี่ นาว ชายทองอาบน้ำ มา เป็นยังไงฝี ฝีแห้งยังฝี โอ้ย ยังไม่หายเลยน้องมะนาว นี่ ฝีเนาะ คงจะรักษาเป็นปีสองปีนะคะแม่ๆ นี่ เออ นี่น้ำตาน้องทำไม โอ้ ไม่ได้นอนเหรอมะนาว ทำไมน้ำตาไหล
แต่ว่าน้ำตาไหล
ทำไมมันเป็นอะไรเนี่ย ไปหายามาล้างเนาะ น้ำตาทำไมไหลจัง เออ ตื่นเช้ามาน้ำตาไหล เป็นอะไรเนาะมะนาว มะนาวคนสวยนี่ ทองไม่เห็นน้ำตาไหลเลย เนาะ เนี่ย คุณชายทองนี่น้ำตาไม่ไหล แต่มะนาวนี่ สงสัยฝุ่นจะเข้าตา วันนี้แม่ควาญจะได้ไปหายามาล้าง น้ำยามาล้างให้มะนาวก่อนเนาะ เข้าเมืองเนาะ หายาล้าง โอ้ ชายทองเอ้ย คือเอิดอันง่วงดีแท้ เห็นไหม จะลุกแล้ว จะลุกแล้ว นานนาน โอ้
มา มา
นู่น นู่น อาบน้ำ ไปไหนแล้วคุณชายทอง หาน้ำอาบนี่ มะนาว เกี่ยวอะไรกันเนาะ เนาะ นอนก็นอนดีนะ ดูคุณชายทอง มากินน้ำด้วย ดู งัวงามคู่ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่มะนาวกับน้องทองคำด้วยจ้า แม่ๆ จ้า นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ